ผมบอกกุญแจผมมาอยู่อาจารย์
โอเค
ตอนนี้ได้หมอกลอง
ครับผม
อันนี้หมอกลองเนาะ
สวัสดีครับ ผมกวิน เวลามาศครับ ผมหมอกลองครับ
หมอกลอง
หมอรักษาเนี่ย หมอตบหมอตีมัน
ก็ได้ข่าวว่าเป็นพระเอกหมอลำเก่า
สมัยก่อนเจ้าตี
พระเอกหมอลำ
มีอดีต
ขวัญดาราแม่นบ่
คณะขวัญดารา 18 ปี
เนี่ย
ลำ อีหยังก็คืองอคือเจียวไหม
ซื่อคือต่องอคือเจียว
คือต่องอคือเจียว
มาแล้วครับ
เนี่ยพระเอกของแท้
เดี๋ยวสิได้ฟังเจ้าของอยู่แล้ว
โอ้ เสียงคือบ่ลงแท้ เสียงแฮะไปคือแขมา
หมอลำก็มา หมอลำก็มา
หมอลำก็มา หมอลำก็มา
เสียงเพิ่นบ่ลง
เสียงบ่ลง
เพิ่นมาต่างหาก เอาไว้หนา อย่าเข้าไทยคักหลายเด้อครับ กินน้ำก่อน ค่อยแห้ง มันขี่รถมาไกล
เออ ภูมิสถาน
จากลาดน้ำเพียงมานี่ก็ 20 กว่าโล
ไปยัง
เนี่ย
มันไกล บัดนี้แล้วหิวน้ำ
ครับ
อันเอาลูกเอาหลานอยู่บัดนี้น้ำก็บ่ได้กิน
เออ
เมียบ่อยู่นะ
เออ
บ่มีไปเฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังให้เรากิน
เอามากองหน่อย ตัว
พระเจ้ายังเฮ็ดมันคือกันไปกินร้านในบ้านใดคือเก่าอยู่
เออ
ปานนั้นเขาเจ้าจังกล่าวใส่ข้าวออกมาลำนั่น
เออ
เอาไปลงละขึ้นเลย ป้อนเลย
มีที่ให้พอ
เอาถอย
ปรับกองก่อน
ถอย ถอย ถอย
มา มา
มันไถเนี่ยมึง
ให้อ้ายเก่งมึงก่อนลูก
เออ พอเลย เออ ตั้งแต่วันนี้
โอ้ เขาเจ้าตีแบบนี้
เออ
ตีแบบนี้แล้วเป่าแคนก่อน
เออ เพิ่นก็เป่าต่อผู้มีหน้าที่
คือติ เป่า นี่สิคือบ่
คืออยู่
ถึงแล้วแม่นบ่
แต่แคนเราที่เด่นมันสิอยู่ในกลุ่มเสียงเดียวกัน มันเป็นกลุ่มเสียงเดียวกัน มันจะม่วน
โอ้ เอาไปแค่นี้
มันก็มันขันกัน มันบ่คือดนตรีใส่หลายๆ อันเด้
โอ้
ดนตรีรวมหลายๆ อัน มันเขาจะตีเป็นเสียงของเขาเจ้า มันเด่นออกมาต่างหากพุ่นแหล้ว
โอ้ แต่เราก็ต้อง
เสียงตึงๆ นั่นน่ะ อันมันก็ไปเลยให้มันเด่นออกมาเนาะ
โอ้ โอ้
แต่เอาแคนมาเป่า อาจารย์ แคนเป่า ตั้งที่ใส่กัน
กินอยู่ดีตำรวจเลยมาหา
เอาแคนมา เอาแคนมา
ไปเก็บ ไปเก็บมาไหนก็จะเก็บบ้านเนาะ
ดีตัว มีตำรวจ มีเจ้าหน้าที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยแล้ว จะได้สบายอกสบายใจ บ่มีผู้ใดมาปล้นเอาความรู้ความอ่านตัว เอ้ย มันจะย่านตำรวจ ไปนั่นสอนตำรวจ
ไอ้ตีสามช่ามันตีจะไหนตี อันไหนลองเทสเทสจักบาทดู ลองสามช่า เออ สามช่า
อันนี้ระบบผสม
ระบบผสม
ครับ ครับผม แต่ว่าส่วนมากผมตีลำวงผสมสิล่ะ มันเร้าใจดี
มึงสิสามซ่า มึงสิแปดซ่ากะซ่างเด้
ไปยาวเลย
ซ่าบ่ได้
เดินยาวเลย
เฮ้ย เอาแคนมาเป่าอาจารย์ ผมจะได้ตึงเสียงมันใส่ให้มันเข้ากันกับแคน มันจั่งบ่ขานกัน
เป่าโดดใส่แคน
แต่ก็มันขานกัน มันบ่ม่วน
เทียบคีย์
อย่าบอก อย่าบอก อย่าบอกกัน
อย่าบอกกันอาทิตย์
ถอยก่อน
โอ้ ต้องเก่งใส่คือกัน
โอ้ย ตึงใส่เสียงแคนแล้วมันจั่งกล่อมกันเด้ มันขานกันละงานคือหมาขับบังข้าวหลาม
ว่ามันสิกว้างมาแบบใด ขึ้นมันแบบนั้น
อะไรก็
ก่อนขึ้นว่ามันสิมารูปใดใส่มันรูปมัน
ตั้งคีย์ ตั้ง เขาเอิ้นตั้งคีย์
โอ้
ตั้ง
เราตั้งใส่คีย์
ให้มันกล่อมกันจักหน่อยเนี่ย
กล่อมกันเลย
เสียงมันจั่งม่วน
โอ้
อ้าว บัดเรียกเราบ้าง
เบ็ดหลายสั้นโพด
เข้ากันแล้วแม่นบ่มื้อนี้
เข้ากันไปดิ
เข้ากันแล้วก็จิเมือต่อมาพูดที่มาติด
เอาละ เอา คลิปนี้ลาพี่ลาน้องก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งพ้อกัน เอาแบบมันๆ กว่านี้ คลิปนี้เข่งก่อนแม่นบ่
คลิปนี้เข่งก่อน ลาพี่ลาน้องซะก่อนนะ เออ ลาสวนแอวซิ่ง อยู่ไฮ่อยู่นาก่อนล่ะ แต่ว่าอยู่นา
ครับผม วิไลมาศครับ
ไอ้เนี่ย โก วิไลมาศ มือกลอง เพราะว่าบ่เป็นตากลองเด้ เป็นฮอดหมอลำ
บอนเสีย
ฮะ
บอนเสีย
คลิปหน้า
คลิปหน้า
คลิปหน้า คลิปหน้า คลิปหน้า
ฉันเชื่อเจ้าให้หยัง เจ้าให้หยัง
ให้หยังอยู่ในใจนี่ล่ะ
เออ ให้หยังอยู่ในใจว่าให้รู้จักว่าเรามักอันไหนอยู่
มัดจำก่อน มัดจำก่อน
เออ
ออกสื่อบ่ได้เนี่ยจังซี่
เดี๋ยวนี้ เอาจังซี่ ครูน้อย ครูตุ๊ แฟมิลี่ ครับ ลาสวนแอวซิ่ง สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 อย่าเฝ้า อย่าเฝ้ากด
เบิ่งโฆษณาให้นะ
เอาช่อง ช่อง ช่อง
ช่องหยัง
อีหยังก่อน
แต้มศิลป์
แต้มศิลป์ แต้มศิลป์
เออ แต้มศิลป์ โอ้ย
แต้มศิลป์ของเฮาลืมข้าว
มื้อนี้มาใส่สถานที่เพิ่น
เนี่ย มื้อนี้มาใส่สถานที่ของแต้มศิลป์ครับ มื้อนี้ครับ เดี๋ยวงวดรุ่นสิได้เห็นแต้มศิลป์แสดงอาการว่า
เออ
เราสิเป่าแคน เราสิเป่าแคน
สิแต้มหน้าผมหรือสิแต้มใสบ่ครับ จากนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีแต้มศิลป์